สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับวิชาภาษาไทยกับคุณครูนกอีกแล้วนะคะในวันนี้เราจะอยู่การในสระอูเช่นเดิมนะคะเด็กๆแต่ในวันนี้เด็กๆจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับครูนกเลยนะคะอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วหยิบหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยขึ้นมาได้เลยค่ะและเด็กๆก็เปิดไปที่หน้า28เลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดด้วยกัน2ข้อเท่านั้นนะคะเด็กๆโดยทำในข้อ2และข้อ3นั่นเองนะคะทีนี้เด็กๆมาดูในส่วนของข้อที่2ไปพร้อมๆกับคุณครูนกเลยนะคะในข้อที่2เขาบอกให้เด็กๆคัดคำตามเส้นปะาให้นักเรียนคัดคำตามเส้นปะะเด็กๆก็จะทำการใช้ดินสอ คัดคำตามเส้นปักให้สวยงามเด็กๆอย่าคัดออกนอกเส้นนะคะง่ายใช่ไหมล่ะคะในข้อนี้เด็กๆสามารถทำด้วยตัวเองได้เลยนะคะต่อไปเราจะมาดูในส่วนของข้อที่3กันนะคะในข้อที่3คํคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์เอกทโท ให้มีความหมายเด็กๆจะเติมวรรณยุกต์เอกหรือวรรณยุกต์โทให้คำคำนี้มีความหมายนะคะเด็กๆทีนี้เรามาลองดูสิคะว่าเราจะเติมวรรณยุกต์เอกหรือวรรณยุกต์โทรเรามาที่น่าจะเป็นส้มใช่ไหมคะเด็กๆเรามากันที่ส้มลูกแรกกันเลยนะคะ,ะในส้มลูกแรก เด็กๆช่วยคุณครูนกดูนะคะว่าเป็นคำว่าอะไระคำนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไรเด็กๆเรามาลองดูกับคุณครูนกนะคะหอมอโอหมูเราจะต้องเติมวรรณยุกเอกหรือวรรณยุกโทให้คำนี้มีความหมายถ้าเด็กๆยังไม่รู้เรามาลองดูคำข้างหลังกันไหมคะบอาอนอบานบาน,บานโทบ้าน หมูบ้านมีมีค่าเด็ก,เ,ดกเพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมวรรณยุกเอกหรือวรรณยุกโทให้คำนี้มีความหมายในเด็กคิดว่าคำนี้คือคำว่าอะไรคะหมูบ้านมีไหมนะอ่าต้องเป็นคำว่าหมู่บ้านใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหมู่บ้านจะต้องเติมวรรณยุกอะไรคะหอ,อมอ,อูหมูหมูเอกหมู เราก็จะเติมวรรณยุกต์เอกนั่นเองนะคะเด็กๆก,ก็จะเติมวรรณยุกต์เอกนะคะก็จะเป็นคําว่าหมู่บ้านหมู่บ้านก็คือ,อคืออะไรคะเด็กๆคือสถานที่ที่มีบ้านอยู่เยอะๆอยากว่าหมู่บ้านนั่นเองนะคะเด็กๆอาจจะมีประมาณ 10- 20หลงังอ่ะอันนี้ก็จะเรียกว่าหมู่บ้านนะคะทีนี้ เรามาดูส้มลูกต่อไปเลยลูกข้างล่างนี้ค่ะนะคะอ่าเด็กๆช่วยคุณครูนกคิดสิคะว่าคํานี้คือคําว่าอะไรอ่าเรามาลองดูกันนะคะต่อต่อต่อเอกต่อสออสูเอต่อสูเราจะเติมวรรณยุกเอกหรือวรรณยุโกโทกันนะจะเป็นคําว่าอะไรเอ่ยคะเด็กๆต่อสู ต่อสู้ใช่ไหมคะต่อสู้เราจะต้องเติมวรรณยุกอะไรคะลองสะกดให้เป็นคำว่าสู้ดีไหมคะสออสูสูสโทสู้เก่งมากมากเลยคะ่ะวรรณยุกโทเห็นไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อไปเรามาดูคำต่อไปกันนะคะคำต่อไป เด็กลองสะกดไปพร้อมๆกับกคุณครูนกนะคะชอเอาเชาเชา้โทเชา้าตอรออูตรูเชา้าตรูเอชาวตรูมีความหมายไหมคะเราจะต้องเติมเอกหรือโทนะอ่าต้องเป็นคำว่าชา้าตรูใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าเป็นคำว่าเช้าตรูเราจะต้องเติมวันในยุคเอกหรือโทคะ่ะตอรออตรูตรูตรูเอกตรูอ่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมวันในยุคเอกต่อไปนะคะเด็กๆคำต่อไปเลยคำนี้เด็กๆหลายคนน่าจะรู้นะคะอ่าลองสะกดไปพร้อมๆกับครูนกนะคะ ตอเอาเตาเตาโทเต้าหออูหูเต้าหูมีหรือเปล่าคะที่เด็กอ่าหลายๆคนตอบได้แล้วใช่ไหมคะคำนี้ต้องเป็นคำว่าเต้าหูนั่นเองเด็กๆดูสิคะเต้าหูเราจะต้องเติมไม้เอกไม้โทเราลองสะกดด้วยไม้เอกกันดูบ้างดีไหมคะอ่าหออูหูหูเอกหู มันใช่คำว่าหู้ไหมคะ,ะแล้วมาลองสะกดด้วยไม้โทกันบ้างนะคะหออูหูหูโทหู้น่นเด็กๆก็จะต้องตอบด้วยวันในยุคโทเก่งมากคะ่ะทีนี้ต่อไปเด็กๆก,ก,ก็จะมาดูคำต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือคำนี้คำนี้คือคำว่าอะไรนะชอโอมอชมพออูพูชมพูความจริงชมพูก็มีความหมายแล้วนะคะเด็กๆอ่ะก็คือสีชมพูใช่ไหมคะแต่ว่าคุณอกบอกว่าเราต้องเติมวันณยุ์ให้มีความหมายไปอีกเพราะฉะนั้นเราจะต้องมันเรียกว่าเราจะเติมวันณยุก์เอกหรือวันณยุคโทรเราลองสะกดด้วยวันในยุ์โทกันดูไหมคะอ่า พออูภูภูโทภูชมพูชมพูมีความหมายไหมคะอ่าไม่มีเพราะฉะนั้นเราลองสะกดด้วยวรรณยุกต์เอกกันดูนะคะพออูภููเอกภูชมพูชมพูมีความหมายไหมคะใช่แล้วชมพูมีความหมายนะคะเด็กๆชมพูก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูที่ฝั่งนี้กันบ้างด้านนี้กันบ้างนะคะคำแรกของเราไปดูที่สม้มลูกแรกกันเลยคำนี้คือคำว่าอะไรนะเด็กๆอลองสะกดพร้อมกันนะคะตออตูยออายาตูยาตูยามีความหมายไหมคะเราจะเติมนาันยุคเอกหือโทรก็ดี เอ้คุณโกคิดว่าคำนี้ต้องเป็นคำว่าอะไรกันคะเด็กๆช่วยคุณคุณโกคิดหน่อยเร็วอ่าเด็กๆหลายคนต้องตอบได้เหมือนคุณครูน้องแน่เลยก็คือคำว่าตู้ยานั่นเองเด็กๆจะเติมไม้เอกหรือไม้โทในคำว่าตู้ดีคะอ่าเรามาลองเติมไม้เอกกันดูไหมคะอ่าตออูตูตูเอกตูเอ ตูยามีความหมายไหมคะอ่าไม่อย่างนั้นเราลองใส่วรรณยุกโทดูนะคะตออตูตูตโทตู้อ่าเราเจอแล้วเราจะใส่วรรณยุกโทต่อไปเรามาดูที่คำต่อไปกันเลยนะคะก็คือคำนี้อูอูอูออ รออถอรถอูรถอ่ออูอูรออถอรถอูรถอูรถไม่มีความหมายใช่ไหมแต่คุณครูนกเผลอพูดไปแล้วคำนี้ก็คือคำว่าอู่รถนั่นเองอ่ะอ่ะคำว่าอู่รถเด็กๆคิดว่าต้องเติมวรรณยุกเอกหรือโทคะอ่าเก่งมากเลยเติมวรรณยุกเอกนั่นเองนะคะเด็กๆ,ๆวรรณยุกเอก เด็กๆลองสะกดไปพร้อมๆกับคุณนกนะคะอูอูอูอ,อูเอกอูรอออทอรถอูรถ,รถทีนี้เรามาดูคำต่อไปกันเลยนะคะอ่าพออูผูชออายอชายผู้ชายเอ่คำนี้ค,นคุณนกคิดว่าน่าจะเป็นคำว่าอ่าผู้ชายผู้ชายก็คือเพศ เพศชายนั่นเองนะคะคนที่มีเพศเป็นเพศชายเอผู้ชายเราจะต้องเติมวรรณยุกอะไรคะเด็กๆอ่าหลายๆคนก็ตอบได้แล้วใช่ไหมคะผู้ชายเราจะเติมวรรณยุกโทอ่าพออูผูผ,ผูโทผู้ชออายยชายผู้ชายอ่าคำนี้ก็คือคำที่แสดงความหมายของเพศนั่นเองนะคะเด็กๆต่อไปเราจะมาดู คำต่อไปกันเลยคำนี้คือคำว่าคอวอามความรออูรูความรู้เราจะเติมไม่เอกหรือไม่โทให้คำนี้มีความหมายคะเราลองสะกดด้วยไม่เอกกันดูไหมคะอ่ารออูรูร,รูเอกรูความรู้อ่า จะดูแบบว่าไม่น่าจะมีความหมายใช่ไหมคะเด็กๆอ่าทีนี้เราลองเติมมรนใยุคโทกันดูนะคะคอวอามาความรออูรูรูโทรู้ความรู้อ่ามีความหมายหรือยังคะเด็กๆถ้ามีความหมายแล้วเด็กๆก็เติมมรนใยุคโทลงไปอ่าทีนี้เด็กๆคะความรู้แปลว่าอะไรเอ่ยอ่าความรู้ก็คือสิ่งที่เด็กๆ ได้รับจากคุณครูและมันก็จะติดตัวกับเด็กๆไปความรู้ก็คือการที่เด็กๆจำบางสิ่งบางอย่างได้โดยที่เด็กๆไม่ลืมนะคะถึงแม้เด็กๆจะไม่ได้ใช้มันเด็กๆก็จะไม่ลืมนั่นแหละเรียกว่าความรู้ถ้าเด็กๆรู้เด็กๆจะไม่มีทางลืมมันเลยต่อไปคำสุดท้ายของเราวันนี้แล้วค่ะคำนี้เด็กๆ ช่วยคุณคณรูนกคิดหน่อยนะคะว่าจะเติมวรรณยุกเอกหรือวรรณยุกโทอพออูผูหอยอไอใหญ่ใหญ่เอกใหญ่คำนี้เราจะเติมวรรณยุกอะไรคะให้มีความหมายหลายหลายคนตอบได้แล้วแต่คุณครูนกอยากให้ลองใส่วันรรณยุกลงไปแล้วลองสะกดดูกันนะคะ,อะพออูผู ผู้เอกผู้ผู้ใหญ่มีไหมคะเด็กๆอ่าไม่มีเราลองเติมวันในยุคโทบ้างนะคะพออูผู้ผู้โทผู้ผู้ใหญ่มีไหมคะเด็กๆอ่ามีความหมายเพราะฉะนั้นเราก็จะเติมวันในยุคโทผู้ใหญ่แปลว่าอะไรคะเด็กๆอ่าใช่แล้วก็คือคนที่ โตแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเรียกว่าผู้ใหญ่นั่นเองถ้าเรายังอายุยังน้อยอยู่เราก็จะยังเป็นเด็กวัยรุ่นใช่ไหมคะแล้วพอเมื่อเราทํางานแล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่นั่นเองวัยทํางานก็จะเรียกว่าวัยที่เป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะคะเด็กๆง่ายใช่ไหมล่ะคะเด็กๆวันนี้คุณครูนกก็มีงานให้เด็กๆทําไปพร้อมๆกับคุณครูนกแล้ว เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะไม่ต้องรบกวนผู้ปกครองแล้วใช่ไหมคะ,ะสำหรับวันนี้คุณครูนุณก็ลาไปก่อนนะคะเด็กๆอย่าลืมคัดคําตามเส้นประให้สวยงามนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณคในโน้ตไลน์ได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีคะ่ะ